เทรดคริปโตเนี่ยควรจะต้องใช้ time frame ไหนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยซื้อได้ก่อนที่มันจะขึ้นและขายได้ก่อนที่มันจะลงนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็น time frame ที่ทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่น้อยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง InvestorSoul อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการเทรดคริปโตกันบ้างแล้ว ในช่วงนี้หลายคนก็คงอาจจะลงทุนในคริปโตเยอะมากแล้วและมันก็จะมีเหรียญบางเหรียญที่มันขึ้นไปเป็น 10 เท่า และเหรียญบางเหรียญที่หลังจากขึ้นไป 10 เท่าแล้วเนี่ยมันก็ลงมา 50% ภายในพริบตาคือแบบ 15 นาทีก็คือ 50% เลยใช่ไหม ก็คงไม่เอ่ยถึงนะครับว่าเป็นเหรียญอะไร ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าแล้วเราควรจะต้องใช้ time frame ไหนในการดูกราฟ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยออกจากหุ้นตัวนั้นได้ทันนะครับ ก่อนที่หุ้นเนี่ยมันจะตกลงไปขนาดนั้น หรือว่าเราจะซื้อก่อนที่ราคาเหรียญเนี่ยมันจะขึ้นไปได้มากขนาดนั้นนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง time frame ก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไร time frame นะครับไว้สำหรับการที่เราดูกราฟแล้วเนี่ยใน 1 แท่งปกติแล้วถ้าเป็นหุ้นน่ะถ้า time frame day 1 แท่งจะเท่ากับ 1 วันใช่ไหมครับ แต่ว่า time frame เนี่ยมันสามารถแบ่งย่อยออกมาได้อีก อย่างเช่นถ้าเกิดเราดู time frame week 1 แท่งของ time frame week ก็จะเท่ากับ 1 week นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาเป็น time frame 1 ชั่วโมง 1 แท่งของ time frame 1 ชั่วโมง มันก็จะเป็น 1 ชั่วโมง มันก็คือตามชื่อเลย ง่ายๆเลยครับ ยิ่งเราดู time frame ใหญ่นะครับ เราจะเห็นภาพกว้างของตัวนั้นได้มากกว่า และยิ่งเราดู time frame ย่อยลงมาเนี่ย เราจะเห็นถึงพฤติกรรมการวิ่งของราคาเนี่ยว่ามีการวิ่งแบบไหน มีคนซื้อหรือคนขายมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ตามปกติแล้วนะครับ time frame ของหุ้นเนี่ย ทั้งหุ้นไทยหรือหุ้นอเมริกาเนี่ย เขาจะใช้ time frame day กับ week ในการดูนะครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันมีเวลาเปิดปิดใช่ไหม วันหนึ่งเนี่ยมันก็เปิดอยู่ประมาณสัก 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นคริปโตเนี่ยมันเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แถมวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดด้วยนะครับ มันทำให้ถ้าเกิดเราเล่น time frame day กับ week เนี่ย บางทีเราอาจจะเข้าซื้อไม่ทัน หรือว่ามีความเสี่ยงที่เยอะเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นเหรียญ Basic Attention นะครับหรือ BAT ถ้าเกิดเป็น time frame day เนี่ย จุดเข้าซื้อที่ดีนะครับ มันก็คือต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรง 0.7 เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผมจะคัดหุ้นจากเหรียญที่มีโมเมนตัมนะครับ หรือว่าเฮ้ยมันเริ่มมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้ว ผมถึงจะเริ่มเอามาใส่ใน watch list นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราดู time frame day อย่างเงี้ย แล้วตรงจุดนี้เนี่ยมันไม่มีโมเมนตัมเลยอ่ะ ผมอาจจะไอเหรียญเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ใน watch list แล้วก็ไม่ได้ลงไปลงทุนกับมันนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยเหรียญเนี่ยมันมีโมเมนตัมจริง ก็คือจากจุดตรง 0.7 เนี่ย โห ก็คือแค่ 2 วันเนี่ยมันก็ขึ้นไปจนถึง แบบ 1 จุดกว่าเลยอะ่ะ คือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 2 วัน 60-70% เนี่ยคือมันสนั่นมากมันบอกได้เลยว่าเฮ้ยไอเหรียญเนี้ยมันต้องมีอะไรดีแน่นอนใช่ไหมถึงจะไม่รู้พื้นฐานก็ตามอ่ะขึ้นมา 70% ละทีนี้งั้นมาดู time frame ย่อยกันดีกว่าครับว่าเฮ้ยแล้วเราจะเข้ามันยังไงอ่ะปกติแล้วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคริปโตเนี่ยผมจะใช้ time frame 4 ชั่วโมงในการดูนะครับแทนเทียบกับหุ้นเลยก็คือ time frame 4 ชั่วโมงของคริปโตเนี่ยผมจะใช้เทียบกับ time frame day ของหุ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคริปโตเนี่ยมันไม่มีเวลาเปิดปิดนะครับมันวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ 7 วันด้วยมันทำให้ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมีความพอดีกับ time frame day ของหุ้นเลย ตอนที่เปลี่ยนนะครับอันนี้ยังเป็น time frame day อยู่นะครับตอนเปลี่ยนก็เข้ามาที่ตรงนี้ข้างบนซ้ายมือ กดเข้าไปนี่มันจะมีให้เลือก 4 ชั่วโมงนะครับ พอมาดู 4 ชั่วโมงนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย ไอเหรียญเนี่ยมันเริ่มมีจุดที่เราสามารถเข้าซื้อได้เยอะขึ้น คือจาก time frame day เนี่ยเราอาจจะซื้อได้อยู่แค่ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งในรอบการขึ้นเนี้ยเพราะว่า แต่ละครั้งเนี่ยมันมีการสวิงราคาที่สูงมากใช่ไหมถ้าเกิดเราไปซื้อแบบตรงกลางมันก็มีความเสี่ยงเยอะเกินไป แต่ว่าถ้าอย่างใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย จุดเข้าซื้อได้นะครับจุดเข้าซื้อแรกเนี่ย มี สมมุติว่าถ้าเกิดตรงนี้ผมยังไม่สนใจมันนะ มันขึ้นมาปุ๊บผมมาดูตรงนี้ละ ตรงนี้เนี่ยเราได้ 1 จุดสำหรับการเข้าซื้อทำกำไรนะครับ แล้วก็พอมันสวิงมาอีกรอบหนึ่งปึ๊บตรงนี้เริ่มแคบลงนะครับ จากจุดนี้เนี่ย โอ้โหสวิงราคาอยู่แค่ 6% ถือว่าสวยมากนะครับจากตรงนี้เนี่ยถ้าเราซื้อที่จุดแถวๆนี้ คัตลอสอยู่แค่ 6% แต่เราสามารถทำกำไรได้ถึง เกือบ 50% นะครับถ้าเกิดเต็มที่แบบ กลัวว่า ให้สักครึ่งหนึ่งก็คือสัก 30-40% ผมว่าก็โอเคแล้วนะนี่เป็น time frame day นะครับก็คือ จุดเข้าซื้อของ time frame day เนี่ย โอ้โหแทบจะไม่มี จุดนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างถ้าเราใช้เนี่ย 9% เกือบ 10% ผมว่าเยอะเหมือนกัน แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือถ้าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดของวันที่24 25เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเราไม่สามารถซื้อได้เลยเพราะว่ามันมีการแบบสะบัดทิ้ง แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปซื้อตอนมัน break out จากแนวต้านเล็กเนี่ยโหพอมันไปอยู่แนวรับอยู่ที่ 13% เลยคือสูงมากๆ แต่พอมาดูเป็น time frame 4 ชั่วโมง เนี่ยพอมาดู time frame 4 ชั่วโมง ทุกอย่างมันจะดูแบบ เฮ้ย แม่ง soft ลง ขอโทษครับที่พูดคำหยาบนะครับ <laughs> มันอินมากเลย อ่ะ ก็คือจากจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อจุดเดียวกันเลย แต่ว่าเราเห็นว่า เฮ้ย ไอจุดที่มีแนวรับสำคัญเนี่ย มันอยู่ที่แค่ 7.4% เอง จากเมื่อกี้นี่มันอยู่เกือบ 10%เลยนะ และยิ่งกว่านั้นนะครับ พอใช้ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้ทันก่อนที่ราคามันจะวิ่งมากเกินไปนะครับถ้าเกิดเป็น time frame day เนี่ย เราอาจจะได้ซื้อตอนที่แบบ โอ้โห ระหว่างวันแล้วอ่ะ แล้วคือราคามันวิ่งเกินไปประมาณสัก 10%แล้วอย่างเงี้ย เราก็แบบเห็นว่า เฮ้ย โห มันขึ้นไปเกือบ 10%แล้วมันคงเยอะเกินไปแต่ถ้าเกิดเราใช้ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่า เฮ้ย จุดตรงแถวๆเนี้ย ใกล้ๆเนี้ยมันเริ่มมีการทำฟอร์มสวยละ เริ่มที่จะ break out แบบมาสวยๆละเราก็สามารถซื้อได้ก่อนตอนที่มัน break out จากแนวต้านเนี่ยประมาณสักแค่ 3% 2% โอ้อย่างเงี้ยถือว่าสวยมากๆ แล้วเราสามารถซื้อถัวขาขึ้นได้ทันด้วยทำให้มีความเสี่ยงที่น้อยลงไปอีก หรือถ้าเกิดว่าเราเล่น time frame 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วเราเห็นว่า เฮ้ย ไอจังหวะนี้เนี่ยมันน่าซื้อไหม มันดูดีไหม volume มันเข้าไหมเนี่ย เราสามารถเข้าไปดู time frame ย่อยได้อีกทีนึงอาจจะไปดู time frame 1 ชั่วโมงเลย ดูเนี่ย time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ใน time frame 1 ชั่วโมงมันมี volume การซื้อเข้ามาไหมอ่ะจากเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันเลย จุดเดียวกันเนี่ย พอเราเห็นว่า เอ้ย ตรงจุดแรกเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะครับ ตรงนี้มันมี volume ซื้อเข้ามามากกว่า average นะครับ แท่งนี้เลย แท่งนี้ ตรงนี้เป๊ะๆ สมมุติว่าเราตื่นมาแล้วเราเห็นว่า เฮ้ย ไอ้ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันเริ่มมีการ break out ละ แล้วเราเข้าไปดู time frame ย่อยอีกทีหนึ่ง ก็คือ time frame ชั่วโมง หรือว่ายิ่งกว่านั้นก็คือ 15 นาทีเลย ไปดูว่าณเวลาตอนนี้เนี่ย มันมี volume การซื้อเข้ามาไหมอ่ะยิ่งมี volume การซื้อเข้ามามากนะครับ หรือว่าไอ้แท่งข้างล่างเนี่ยมันมีเยอะมากๆ และราคามันเริ่มวิ่งขึ้นไปเยอะมากๆเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่า เฮ้ย มันเริ่มมีคนซื้อเก็บทำให้มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเทรดคริปโตเนี่ย time frame สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ time frame 4 ชั่วโมงแทน day นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเข้าซื้อได้ทันมากกว่า แล้วก็ถ้าเกิดเราดู supply กับ demand หรือดู volume เป็นด้วยเนี่ย ยิ่งดู time frame ย่อยลงไป ดู time frame 15 นาที ดู time frame ชั่วโมงเนี่ย เราจะสามารถเข้าซื้อได้ทันมากขึ้นนะครับ และที่ยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือในจังหวะที่มันจะลงอ่ะ จังหวะที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันร่วงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรายิ่งใช้ time frame day เนี่ย มันจะยิ่งไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไปดู time frame ชั่วโมง เราเห็นว่าเอ้ยจังหวะมันร่วงแล้วมันหลุดแนวรับไปแล้วเนี่ย และมี volume การขายที่สูงมากๆ ก็บอกได้เลยว่าจังหวะนั้นเนี่ยควรจะต้องขายแน่นอนแหละ คืออย่ารอเลยดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มต้นลงทุนในตลาดคริปโตนะครับ ผมว่าเรื่องการใช้ time frame เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เรื่องของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะชอบ time frame ใหญ่ บางคนชอบ time frame เล็กมาก เพื่อที่จะทำกำไรแบบเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีผิดมีถูกนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ย ผมว่าผมใช้ time frame 4 ชั่วโมง ก็เป็น time frame ที่ ค่อนข้างจะ perfect สำหรับตัวผมแหละ ก็ใครที่ใช้ time frame ไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work กว่าเนี่ย ก็ลองมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ